เด็กๆของเรานี่เก่งนะรำอย่างกับมืออาชีพค่ะ
อาจารย์ซ่าเป็นบ้าเลยวันนี้ ทั้งซ่าทั้งจุ้นเลยด้วย
คอยดูไปก็แล้วกัน เดี๋ยวก็คงทราบไม่ออกแล้ว
ช่วยเช็คดูด้วยนะว่าการแสดงชุดต่อไปเด็กแต่งตัวเสร็จหรือยัง
อาจารย์ยานินนี่ก็เก่งนะทั้งขยันขันแข็งทั้งมีความรู้ โรงเรียนเราน่าจะมีอาจารย์อย่างนี้อีกสักหลายๆคน
ค่ะ ไม่เห็นเข้าท่านิด เชยจะตายไม่เห็นจะต้องตบมือเลย
แหมก็งานการกุศลน่ะแสดงก็กุศลตบมือก็กุศลพูดได้คำเดียวตบแล้วได้บุญน่ะ
นี่ ถ้าอยากดูอะไรอะไรที่เข้าท่า รับรองเดี๋ยวมีให้ดูแน่
สำหรับการแสดงชุดต่อไปเป็นการแสดงชุดที่ชื่อว่าเซิงกะติด ซึ่งแสดงโดยนักเรียนโรงเรียนเราทั้งหมดเช่นกันค่ะ ก่อนที่จะถึงการแสดงดิฉันขอประกาศรายนามผู้บริจาคสร้างหอสมุดใหม่ของโรงเรียนดังต่อไปนี้ค่ะ คุณนกแก้วเรืองวิชยกุล500 บาท คุณสมชาย สมส่วนบริจาค 2,000 บาท คุณกิมชุนจากแปดริ้วโฟโต้บริจาค 1,000 บาทค่ะ
ชุดต่อไปเรียบร้อยหรือยัง
บริษัทฟาร์มไวท์เฮาส์บริจาค 5,000 บาท
หยุดได้เวลาแล้ว
คุณสังเวียนตางามบริจาค 1,000
เปิดประตูทีใครก็ได้เปิดประตูหน่อยใครล็อกประตูนะ
ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงในชุดที่ชื่อว่าเซิงกติก ขอเชิญท่านรับชมได้แล้วค่ะ
โอ้โห อย่างนี้บอกได้คำเดียวว่า
พวกเธอเป็นใครอะลงมานะ
นี่ จิตรกรไปไห ผมไม่บริจาคแล้วนะ แล้วผมจะเอาลูกผมออกจากโรงเรียนนี้ด้วย
ไปดูที่ห้องทีซิว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดับไฟทีดับไฟ
ไปห้องน้ำเดี๋ยวนะ
เปิดไฟ เปิดไฟเดี๋ยวนี้ ได้ยินไหม ฉันบอกให้เปิดไฟ ว่าไงยานิน เธอเอาการแสดงอะไรมาโชว์ เธอคุมงานยังไงชื่อเสียงของโรงเรียนเสียหายป่นปี้หมด ถ้าเธอไม่มีคำอธิบายที่น่าพอใจสำหรับเรื่องนี้ เธอถูกไล่ออกอย่างแน่นอน
เกิดอะไรขึ้นยานิน
ขอบใจมากนะทำได้เยี่ยมมากเลย
มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ และเป็นเรื่องจริงเหรอที่คุยกันว่าผู้อำนวยการจะไล่ยานินออก
ถ้าโดนไล่ออกก็แย่สิเพราะยานินไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนนอกจากจะไม่มีงานทำแล้วเผลอๆยังจะไม่มีที่พักอีกด้วย
ไม่รู้ไอ้บ้าตัวไหนเรื่องสำคัญอย่างนี้มันช่างแกล้งกันได้ลงคอโรงเรียนก็พลอยเสียชื่อไปด้วยแล้ว
นั่นสิ
ยานิน ทำไมงานเลิกเร็วล่ะ คุณเป็นอะไรไปอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ยานิน
ฉันรู้ดีว่าการแสดงชุดนั้น ไม่ใช่การแสดงที่เธอเตรียมมา แต่ในฐานะที่เธอรับผิดชอบ ในฐานะที่เธอเป็นผู้ควบคุม เธอปล่อยให้มันหลุดออกมาบนเวทีได้ยังไง
ดิฉันก็ไม่ทราบค่ะ
อะไรเธอไม่ทราบ ก็เธออยู่ข้างเวทีไม่ใช่เหรอ แล้วอย่างนี้ ฉันจะไปอธิบายกับผู้ปกครองนักเรียนได้ยังไง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าการแสดงชุดนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ดิฉันยินดีรับผิดชอบค่ะ
เธอไปหาคำอธิบายที่ดีกว่านี้มาให้ฉันดีกว่า เชิญ ถ้าไม่มีคำอธิบาย ฉันก็ต้องหาคำอธิบายให้ผู้ปกครองนักเรียนทั้งหมด ด้วยการที่เธอออกไปทำงานที่อื่น
พูดได้คำเดียวว่าขำ
นี่แล้วยังไงรู้มา ผู้ปกครองที่เขารู้เรื่องน่ะสั่งห้ามไม่ให้ลูกเรียนวิชาอาจารย์ยานินผู้อำนวยการก็เลยต้องให้อาจารย์อื่นสอนแทนยังไงก็ต้องถูกไล่ออกดีเรายังไม่ชอบหน้าเขาอยู่ด้วย เราสงสัยว่าเธอเป็นตัวการแกล้งอาจารย์ยานินแง่ๆเลย
เฮ้ยเอาที่ไหนมาพูด
เออ มีแนวโน้มว่ะก็วันนั้นเองพูดบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวก็ซ่าไม่ออกหรอก
ใช่ เรายังสงสัยเลย
บ้านะ มาสงสัยอะไรบ้าๆเราไม่ชอบ เราก็พูดของเราไปอย่างนั้นเองไม่เห็นมีอะไรเลย
โถแค่นี้ก็อารมณ์เสีย
พูดได้คำเดียวหัวล้านก็ไม่หัวล้าน ทำใจน้อยไม่ได้ เนอะ
เปล่าหมู่นี้งานมันยุ่งๆอารมณ์ไม่ค่อยดี ขอโทษเลยนะ ขอกลับก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวสิ อะไรของมันวะ
มีแขกมาขอพบเธอในยานินรออยู่ข้างล่างน่ะใครอะ
เดี๋ยวครับอาจารย์ ผมมีเรื่องมาสารภาพผิดกับอาจารย์ ผมไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่า
คุณหมายความว่าอะไร สารภาพผิด สารภาพผิดอะไร
เกี่ยวกับเรื่องงานวันนั้นนะครับ ผมเสียใจ ผมไม่ควรเอาการแสดงชุดนั้นขึ้นมาเล่นบนเวที ผมไม่ได้ตั้งใจถึงขนาดจะให้โรงเรียนไล่อาจารย์ออก ผมเพียงแต่ ผมเพียงแต่ อาจารย์ก็รู้ คือผมเพียงแต่ อารมณ์นะฮะ ผมขอโทษครับ จริงๆครับผมขอโทษ
เชิญคุณออกไปได้แล้ว ฉันไม่รับคำขอโทษ ฉันไม่ให้อภัย นายไม่รู้หรอก ว่าสิ่งที่นายทำกับฉันเนี่ย มันทำลายฉันแค่ไหน ชีวิตการทำงานเกียรติศักดิ์ศรีของความเป็นครู
ผมจะไปพูดกับผู้อำนวยการ อย่างน้อยก็เพื่อที่จะชี้แจงความเป็นจริง อาจารย์จะได้ไม่ถูกไล่ออก
ไม่จำเป็น
แต่ผมคิดว่าจำเป็น
แล้วก็จัดการให้เรียบร้อยด้วยนะ
เดี๋ยว
เป็นดี
แล้วแกจะหนีไปไหนอ่ะ
อาจารย์สบายใจได้แล้วนะฮะตอนนี้ความผิดอยู่ที่ผมคนเดียว ผมบอกกับผู้อำนวยการแล้วไม่ได้เอ่ยถึงอาจารย์ด้วย
191นะคะ191ค่ะแจ้งความค่ะ
อาจารย์ฮะ วันนี้ผมว่าอาจารย์สวยจังเลย
แกอย่าหนีนะ แกทำให้เสียชื่อโรงเรียนฉันแกอย่าหนีนะ เร็วเร็ว อย่านินเร็ว เธอมองเห็นทะเบียนรถมันไหม
ไม่เห็นค่ะ ยานินโทรศัพท์จ้ะ ของฉันเหรอ ฮัลโหล
ยานินเหรอ ผมแทนนะ งานคุณยุ่งหรือเปล่าอะ
ยุ่งค่ะ
เหรอยุ่งเหรอดีนะงานผมก็ยุ่งเหมือนกันนะพอดีคิดถึงยานินอยากได้ยินเสียงนะจ๊ะ
ขอบคุณที่ยังอุตส่าห์คิดถึง
เย็นนี้ว่างไหม ผมอยากพบอะทานข้าวกัน นะจ๊ะ ฮัลโหล ยานินคุณฟังอยู่หรือเปล่าน่ะ
ฟังค่ะ
ตกลงนะจ๊ะเย็นนี้
คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณจะว่าง
ว่างสิ นี่เย็นนี้ผมไม่มีอะไร5 โมงผมไปรับที่โรงเรียนนะ5:30กันแล้วกัน
ไม่ต้องมารับดีกว่า คุณจะไปที่ไหนฉันไปเองก็ได้
ไม่เอาหน้าผมไปรับหน้า
ฉันไปเอง ขอให้คุณไปตรงเวลาก็พอละ
ถ้างั้นพบกันที่คาราวานคอฟฟี่เฮาส์นะ
ตกลงสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเชิญ ฝากเรื่องนี้ด้วยนะ
เฮ้ยแทน ลืมบอกไป มีข่าวใหม่เกี่ยวกับกลุ่มมือปืนลูกน้องเสี่ยต่อ ที่เราตามล่ากันอยู่สายของเราบอกมาว่ามันซ่องสุมกบดานกันแถวพัฒนาการ ระดับตัวเป้งทั้งนั้น
ว่าไปก่อนละ เฮ้ยแทน นายเรียกลือตายหาโอมีนัด ก็นายเรียกไปนะ อย่ามาคุยอะไรเดี๋ยวเดียว สวัสดีครับ ผมขออนุญาตนั่งด้วยคนได้ไหม